พี่น้องมา วันนี้อ้นศิลปะสิมาอัปเดตแมวน้อยพี่น้อง สี่โตเด้อพี่น้องเด้อ สี่โตเด้อ ผมก็เพิ่งตั้งชื่อแล้วว่าหั่นนี่พี่น้อง ผมเพิ่งตั้งชื่อแล้วว่าหั่นนี่พี่น้อง ตัวนี้เป็นอ้ายหมู่พี่น้องเด้อ เป็นอ้ายหมู่ตัวสีน้ำตาลนี่ สีแปลกหมู่ นี่ เกิดก่อนหมู่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เด้อ สีน้ำตาลเด้อ สามตัวนี่ก็จำบ่ได้เด้อ ตัวใดเกิดก่อนได้ เพราะสีคล้ายกันพี่น้อง นี่ อ้นศิลปะก็ได้ตั้งชื่อเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งในสามนี่ ผมสิตั้งชื่อตัวเกิดก่อนทีหลังหมู่พี่น้องเด้อ สามตัวนี่ผมสีคือกันแฮงพี่น้อง ผมบ่สามารถจำหน้าได้พี่น้องนะว่าตัวใดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าผมเพิ่งตั้งคิดชื่อแล้วว่าหั่นนี่พี่น้อง ตัวแรกก็สีดำ หนึ่งในสามนี่ ถ้าใหญ่ขึ้นจั่งสิจำได้พี่น้อง นี่ ผมสิมา